สวัสดีครับมาดูนักมวยปล้ำที่เรายังคิดถึงกันดีกว่าครับในศึกเวสต์มินเนียครั้งที่31ครับในเมทแท็กทีมครับสนับสนุนโดยสเนกเกอร์ครับมีสปอนเซอร์เข้าก็คงดีเนาะมาชมกันเปิดตัวกันครับผลแรกครับ The Rock ครับ สมัยหุ่นที่ยังไม่เป็นนักแสดงนะครับผมผมคนโตผมผมชอบหุ่นแบบนี้มากกว่านะฝ <following> ากด like, กดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ด้วยนะครับถ้าดูแล้วชอบใจ first, from Miami, Florida, The ผู้ชมตะโกนหาเลยครับล็อกกี้ล็อกกี้ล็อกกี้มาครับคนที่สองครับสโตนโกสตสบอสตินครับ มาจากวิ o ตอเรียเท็กซัสครับผู้พ,พักในสนามเนี่ยก็บอกว่าเป็นเีโร่โอโรของดบยู WWE เลยทีเดียว <and S 2> He he great competitor, but he was terrible referee. was was a but คิดถึงครับคิดถึงวันๆครับก็เลยเปิดเกมนี้ขึ้นมาเล่นซะหน่อยครับคิดถึงเดอร์ล็อกเรตส์โทนโกมาครับคนที่3ครับคนที่เดอร์ล็อกเรตส์โทนโก้ซีบอสตินต้องเจอครับเกมครับออกมาคนแรก

Too many people who would argue with you, Michael Cole. John Cena, And from West Newberry, Massachusetts, weighing in at 251 pounds. John Cena! Without a one of the greatest ในบรรดา4คนนี้ครับเป็นนักแสดงฮอลลีวูดไปแล้ว3ครับเดอร์ร็อกนี่ดังมากจอน์ซีน่าที่ผมก็เคยดูนะมีอยู่เรื่องหนึ่งแต่ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้ดังหนังแกก็ดังนะ มาครับมาเริ่มปล้ำกันเลยกรรมาการสั่งสันละครั้งแล้วครับเริ่มมาเชนกับเดอะร็อกครับเบี่ยงเติมมาันเรืออกศอกครับอกไกถึงกับสุดกันเลยทีเดียวเชียวเชนทิ้งสอกครับจุกคับเดอะร็อกเทคเอาจอนสซีนาเข้ามาจัดการต่อจอนสซีนาโจก จับเดอะด็อกยกติงเลยโอ้โหกดแล้วครับจอร์จซีน่ากรรมการนับหนึ่งได้แก่หนึ่งครับแม่รีบกดจริงๆครับจอร์จซีน่าการับตื้อซ้ำครับแท็กเกนเข้ามาต่อครับนัวกันอยู่ครับเดอะด็อกโอ้ยตอไก่ครับเดอะด็อก <Very nice. S 2> เอา อีกทีครับโอเคล้มไปแล้วครับทำลายกล่องดวงใจเคนได้ยังไงเนี่ยโอเค่สอกกลับเข้ามาเอาไหมครับครั้งที่สามครับโอเคนบอกทำกูทำ,ทำไหมเนี่ยครั้งที่สี่ครับจนไม่ไหวเลยครับเคนล้มลงไปดิ้นเลยครับกล่องดวงใจเสียหายอย่างนี้เตะเอาสตอลโคสต์ไปตึงเข้ามาครับสตอลโคล็อกกอ็ ยกยกขึ้นมาโอ้สูเพล็กร,กรับตะตุนโกจับทเทีนเวียงเข้าเติร์นมาขึ้นต่อยหน้าครับเวียทงทิ้งเลยครับตะตุนโกจับเอาเดล็อกเข้ามาครับ กลางทาแล้วครับเดล็อกบอกริบเตืนขึ้นมาจับเชนลอกก็นลอกกอสูเ้เพลกอีกแล้วครับห,หลังเอ็นกันเลยทีเดียวลากศอเชนมากลางวิธีครับทำยังไงต่อบโคตแล้วครับกรรมการนับ1ได้แค่หนึ่งครับจอร์ซีน่าจะเข้ามาช่วยอยู่แล้วเชียวเชนมันไส้ครับจับเดล็อกยกขึ้นมา เวียงเลยครับแม่นึกว่าจะเปลี่ยนไว้กับเทมเบัคเกิลแท็กจอนซีนาเข้ามาต่อครับจอนซีนาจับเดรล็อกเวียงครับต่อยครับเดรล็อกยังยังไม่เลยหล่นแล้วครับกระตุกเชือกนิดเดียวครับเดรล็อกสุดเลยเดรล็อกกลับขึ้นมาบนเวทีต่อกรรมาการนับแล้วเดรล็อกต่อยตบครับ เดือดรัลบลบได้โคตรลายครับดิ้นเลยครับจอร์ซีนาเทคเอาตนโกเข้ามาเชื่อต่อครับตตนโกจับจอร์ซีนาะล็อกคอยกขึ้นมาสู่เปลกับตตนโกจับจอร์ซีนาะปิงแว้กับเทียกเส้นที่สาม ต่อยไปหนึ่งทีติ้งลงดีกว่าแบบนี้ต้องราดตื้ครับแม่มีเสริมแรงด้วยจับจอนซีน่ายกขึ้นมาอีกแล้วครับต่อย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 โอ้เซเลยครับจอนจซีนาโอ้ศอกกลับมาได้ครับจอนซีนาต่อยคืนจับต่อตอนโกโยกมาแม่สะใจเขาเลย นอนนิ่งเลยครับสตอนโคจอร์ซีนาบอกให้ลุกขึ้นมาอย่าซ้ำอ่อยมาครับจอร์ซีนาวิ่งไปออาชอนครับแม่ปิดคิวครับสตอนโกยกจอร์ซีนาทิ้งด่งกับเชือกครับแม่ลูกคอหอยแตกกันเลยทีเดียวแท็กเอาเดอรล็อกกามาครับจอร์ซีนาบอกไม่ไหวคานไปตะเกนแล้วเขนเข้ามาครับโอ้ยโดน เกนต่อยกันไม่ได้ครับเกนจับโดยล็อกยกยอดล็อกไม่ยอมกับศอกศอกรับหลุดแล้วครับโดยล็อกครับจับเกนยกขึ้นมาพาวเวอร์บอมกับสเตลลมครับโดยล็อกจับขาเกนอ้าวเกนบอกชนดีนักเวียงติ้งเลยเกนต่อยครับต่อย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 อ้าวแตกหรือเปล่า ต่อแตกนี่เอ็นตัดสินจ่ายเข้มละร้อยบาททันทีเอ้าแตกแล้วครับเดอะร็อกแม่ต่อยครับเดอะร็อกต่อยจอรจีน่าเวียงซิงครับเดอะร็อกแรงยังดีอยู่นะครับเทคสโตนโคเข้ามาเดอะร็อกบอกพักก่อนแตกแล้วครับเอาสโตนโคกขย้ำเลยครับต่อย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 ครับกดแล้วครับจะประกันนับหนึ่งสอง ได้แค่สองครับตกลงโกวัวทัวเลยตกลโกบอกว่าได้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 เทกเอาเดอร์ล็อกเข้ามาครับสังหารต่อเดอร์ล็อกโอ้ยลมเลยครับหมัดเดียวร่วงเลยครับจนจอน์นสีหน้าต่อยจอน์นสีหน้าลัากศพเดอร์ล็อกมากลางเวทีจอน์นสีหน้าทำอะไรเอาโอ้ย S T F ครับเดอร์ล็อกจะทนไหวหรือเปล่ารครับ ท่านี้นี่เจ็บมากนะครับเนี่ยน้องๆหนูๆอย่าตามตามนะครับเพราะคนภาคนี้ก็โดนมาแล้วครับเล่นกับเพื่อนครับตอนเด็กๆอ่าเดอร์ล็อกตกครับจอร์ซีนาสวนขึ้นจอร์ซีนาเตะสองโอ้เวียงครับโอ้กับกดตันทีนันได้กรรมาการนับหนึ่งสองฮึสโตนโครครับบัตครับ<ๆ>ยังค้างอยู่เลยจอร์ซีนาบอกยุ่งจริงๆไม่ออกไปสักที จอนซีน่าพลิกตะตนโกมาจอนซีน่ายกเลยครับตะตนโกติ้งเลยครับแม่ตะตนโกถึงกับกลิ้งออกเลยแม่ออกดีๆไม่ออกจอนซจีน่าบอกจอนซจีน่าลากคอเรือร็อกมากระแทกกระร์นมาเกิลแล้วแท็กเคนมาครับจัดการคู่เลยครับดับเบิ้ลครับเวียงเดร็อกเข้าวนเชือกและจับเวียงครับแม่พาวเวอร์สแลมครับ เชนเวียงเดรล็อกเก้าเชือกครับเฟบาดกับสุดเลยเดอรล็อกโอ้ยเดรล็อกสี่ส่วนได้กับจุกเลยครับแม่เจียดไก่ไปนิดเดียวเดรล็อกโอ้ยล็อกตะต้มเรียบร้อยครับเคนโอ้นอนนิ่งไปแล้วเดรล็อกกดตันดีดันไดกรรมการนับแล้วครับหนึ่ง้โอ้จอร์ซีน้ามาช่วยไว้ได้ทันครับเดรล็อกบอกยุ่งจริงๆโอ้โดนแทงครับโอ้แทงเกา เดร็กจับจอนซีหน so <ises> ้ายกครับบอกยุ่งจริงๆไปนอนข้างล่างไปเดร็กหันมาจัดการเคนต่อครับเคนบอกไม่ไหวแล้วเนี่ยไม่ไหวเดร็กแมกมันแจละเคนถีบยันไ้ได้ครับมาแล้วครับเคนเคนจับเดร็กยกขึ้นมาชอยไม่ได้ครับโดนแทงครับ เดอะด็อกจับเนยกขึ้นสลม A A แท็กสตอรโกเข้ามาเ <C ain. S 1> ชื่อต่อครับเจนน่วมแล้วครับตอนนี้สตอรโกบอกปิดบัญชีได้วา่าเคนแม่รีบคลานไป <S <S แท็กจอนซีนาครับสตอรโกต่อยจอนซีนาโอ้โตอกไกจอนซีนาไปครับครบเครื่องเลยครับแม่โดนตั้งคู่เลยเวียงเกนทิท้งไปก่อนสตอรโกยังไงจอนซีนาโคตรลายไปแล้ว สตอนโกมึนเลยครับตอนนี้จอร์นตีนาต่อยลมอีกแล้วครับท่านขึ้นเชือกแล้วครับเส้นที่สามจอร์นซีนาทิ้งตัวลงมาครับลากศพสตอนโกมากลางเวทีแล้วครับอดแล้วครับกรรมการนับหนึ่งอแม่มีเดอร์ร็อกมาช่วยครับไม่อั้นนี้เดือดร้อยครับจอร์นซีนาบอกยุ่งจริงๆกับยก ยกกันมาแล้วพิงครับเตริรดบารเก้นแม่โกตอนตีหน้าบอกเหนื่อยครับไม่ไหวแท็กเคนเข้ามาต่อครับเดย์ล็อกยังนั่งพิงอยู่เลยสโตนโกเจอกับเคนครับเวียงสโตนโกเข้าเตริรดบารเก้นเคนครับทำยังไงครับโอ้แม่วิ่งชาร์ครับสีหน้าครับแม่ แตะกนครับกระตือแกนแล้วบีบครับบีบครับบีบบัวล้านครับโอ้ยเดอะล็อกต้องมาช่วยครับพลานตั้งคู่ครับเอเคนนดและครับมาหนึ่งสองยังโอ้โหนิดเดียวแน่เจอต้าบีบสิวเข้าไปสโตนโกเขือบหลับครับแทกเอาจอนซีนาเข้ามายังไม่ตื่นเลยครับสโตนโก สอนสีหน้าตั้ง่ารอแล้วรอสะตนโกฟื้นขึ้นมาสอนสีหน้าบักยากันนั่นเลยจับสะตนโกยกพาวเวอร์บอมสอนสีหน้าแบกเวียงครับโอ้เรียบร้อยครับแบบนี้รรมาการนับนหนึ่งสองเดอะร็อกช่วยทันครับ จอร์ซีนาไม่ยอมครับเอาไม่ครับจัดการเดร็อกก่อนให้สตอลโกยืนขึินไปเดร็กออกไปแล้วครับกรรมการนับครับโอสตอลโกสตันเนอร์ครับตอนที่เปลอครับโอเรียบร้อยแล้วครับนอนสตันไปแล้วครับจอร์ซีนาสตอลโกกดันทีด้านใดกรรมการนับหนึ่งสองยางครับยางสตอลสตันเนอร์จอร์ซีนายังทนได้ครับสตอลโกแท็ก เอาเดอะด็อกกันมาเดอะด็อกครับดีดีทีครับหน้ามืดกันเลยเดอะด็อกลากศพจอนซีหน้ามาทำยังไงต่อครับโคตแล้วครับกรรมการนับหนึ่งสองยางครับยาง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 เดอะด็อกหมั่นไส้บอกทนจริงๆ ดเดร็กแท็กเอาตตนโกข้ามาจัดก,การต่อครับจอร์ซีนายัางยืนหล่อเท่อยู่เลยตตนโกก่าย่ำไปแล้วครับต่อยต่อยต่อยตอย่ตอ,ยตอ,ยตอยครับอืมแตกหรือเปล่านะ่ะยางครับยางยางตะตนโกก่อนแล้วครับหนึ่งสองเกนมาครับเกณมาเดร็อกบอกยุ่งจริงๆเกนมานี่เลยหมดความอดทนแล้วเวียงเกนลงไปแล้วครับไปนัวกันข้างล่างแล้วตอนนี้อยู่ข้างบนก,นก็คือตตนโกกับจอร์ซีนาครับ จอนซีนาจับสตงโกยกทิ้งครับโอ้เอ้าต่อเนื่องเลยครับจอร์ซีนาสตนโกสวนครับต่อยคืนจอร์ซีนาก็คืนเอาคืนครับต่อยกันไปต่อยกันมาจอร์ซีนาจับยกมาสแลมครับสิงศอกซ้ำอีกหนึ่งทีก็ทืบแขนครับใส่สตนโกอ้าวว้าวครับแม่จะสิ้งศอกครับแม่ศอกแตกไม่น่า ตาตนโกบอกอยากันนั้นเลยจับมานี่ครับจับจอร์ซีนาะตอกเสาเข็มครับอืมเรียบร้อยเลยครับแบบนี้ตาตนโกกดแล้วกรรมการนนะัดหนึ่งสองยางครับยังยังตนได้ครับยังเป็นสีตนได้ครับแี่จอร์ซีนาะตะตนโกบอกหมดความมุ่นตนเลยนะจับอาแคนเลยตนได้หรือเปล่าครับจอร์ซีนาะจับอาแคนแล้ว ้องโดยความเจ็บปวดครับเชนขึ้นมาบอกตะตุนโกยุ่งจริงๆเลยเนี่ยไป <Okay. S 1> เจนบอกไม่ไปโกจับเจนเวียงลงหลง่นล,ลงเวทีไปซะแล้วครับสะตอนโกแท็กเอาเดอะร็อกเข้ามาเดอะร็อก <The Rock S 1> จับใส่ล็อกมาต้นเลยเรียบ้อยครับแบบนี้เรียบ้อยครับจอซีน่ายัางทนไหวหรือเปล่าครับกรรมาการนับแล้วครับนับหนึ่งสอง สามกับเรียบ้อยรับเบสเซนเมือนในท้องที่สารเครับอ่าเดอะร็อกครับกับสัีโกสตินครับเป็น่ายชนะไปเียยังนอนอยู่ข้างล่างเลยครับเอาแล้วครับขอบคุณทุกคนครับที่รับชมมาถึงจนจบคลิปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับครับผมสวัสดีครับ